โอ้สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาดูกันครับกับหุ่นนะครับพระเอกจากภาค Side Story ก็คือ Gundam Build Driver Rize นะครับซึ่งเป็นภาค Side Story ของภาค Re-Rise นั่นเอง โดยที่ในวันนี้ครับแน่นอนว่าเป็นหุ่นพระเอกนะครับกับเจ้านี้เลยครับ Gundam Anima Rize นะครับหุ่นประจำตัวของ L Driver คนที่ แปดสิบเจ็ด Rize นั่นเองนะครับผมซึ่งต้องบอกว่าเจ้าตัวนี้ครับ base มาจากตัว Core Gundam ของฮิโรโตะเนะแต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนรูปแบบครับให้ประกอบร่างอีกรูปแบบหนึ่งแทน ซึ่งเป็นการประกอบร่างที่บอกว่าเท่มากนะครับ เพราะฉะนั้นครับเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าครับกับ Gundam Anima Rize นะครับผมโอเคก็เดี๋ยวมาดูกันที่กล่องกันก่อนดีกว่าครับ กล่องครับต่อว่ากล่องนี่เท่มากนะครับ แต่เดี๋ยวย้ายของแป๊บหนึ่งนะครับโอเคชึบชึบอ่ะกล่องครับนี่คือกล่องของ Gundam Anima Rize นะครับซึ่งเท่จริงๆครับเท่มากนะคือมันจะเป็นเหมือนกับ core Gundam อะแต่ว่าหน้านะครับดูเป็นหุ่นยูฉามากยิ่งขึ้นเนอะแล้วก็มี part นะครับหลักๆคือ สี่ ตัวตรงนี้นะครับเป็นอุปกรณ์เสริมเนอะแล้วก็สามารถประกอบร่างให้กลายเป็น Gundam Anima Rize ได้นะครับซึ่งต้องบอกว่า เป็นอะไรที่เด็ดแล้วก็เท่มากๆนะครับตัวนี้นะครับผมซึ่งตามในเรื่องครับก็ต้องว่าเป็นกันดั้มที่ค่อนข้างจะเก่งเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าความสามารถจะไปได้ไกลขนาดไหนครับอันนี้ต้องรอติดตามในภาคมังงะนะครับผมประมาณนี้นะครับอ่ากันดั้มอนิม่าไรส์นะครับ Rise Mobile Suit นะครับผม อ่าซึ่งข้างๆกล่องครับก็จะบอกครับอันนี้ครับจะเป็นหุ่นนะครับก็คือ Core Gundam Rise นะครับซึ่งเดี๋ยว story มาอย่างไรเดี๋ยวผมบอกนะครับส่วน part เสริมนะครับก็คือ Anima Rise Armor นะครับเป็นสรรพสัตว์ทั้งหมด สี่ ตัวนะครับจะมีเป็นสิงโต เสือ แล้วก็หมาป่า แล้วก็หมีนะครับทั้งหมด สี่ คน โดยที่ตัวนี้นะครับเป็นพวก เอ ไอ ที่ไรส์เนี่ยจะต้อง tame ให้สามารถเชื่อฟังได้จนที่สุดก็สามารถประกอบร่างได้นะครับในเรื่องนี้คือสุดยอดมากๆนะครับคือต้องไปนั่ง tame ก่อตัวเองถึงจะมาประกอบร่างกันได้เนี่ยครับอ่าแล้วก็นี่ครับประกอบร่างกันก็จะกลายเป็นกันดั้มอนิม่าไรส์นะครับซึ่งบอกว่า เท่มากนะครับเอาตรงๆคือนี่คือชุดเกราะนะครับถ้าให้พูดคือเหมือนกับเป็นชุดเกราะของคอกันดั้มซีรีส์ที่ผมรู้สึกว่ามันเท่ที่สุดแล้วนะครับแล้วก็มีพลังสรรพสัตว์สี่ตัวด้วยนะครับเป็นอะไรที่บอกว่าว้าวมากๆนะครับไม่คิดเลยว่ากันดั้มจะเล่นอะไรแบบนี้นะครับผมอ่าแล้วก็อาวุธครับมีทั้งหมด สาม อย่างครับก็คือตัว beam rifle นะครับตัวโล่ครับแล้วก็ในส่วนของ beam whip นะครับคือเป็นแส้นะแล้วก็สามารถแปลงเป็น beam saber ได้นะครับแบบนี้อ่า ซึ่งแน่นอนครับว่าตัวคอกันดั้มไรส์เนี่ยก็สามารถนำไปเล่นกับตัว Planet System ของฮิโรโตะได้นะครับก็อันนี้จะเป็นในส่วนของเกาะมาโฟนะครับซึ่งสีมันก็เลยเลยทำให้ค่อนข้างจะมันมันดูเป็นสีเดียวกันไปหน่อยนะแต่ถามว่าเท่ไหมก็โอเคนะครับร่างนี้นะครับกับคอกันดั้มไรส์มาโฟนะครับผมอ่าแบบนี้นะครับส่วนข้างๆตรงนี้ครับอันนี้จะเป็น ในส่วนของที่บอกนะครับคือภาคกันดั้ม Build Driver Rise เนี่ยเป็นภาคของมังงะนะครับที่มีในญี่ปุ่นนะในไทยยังไม่มี แอล ซี เข้ามานะครับเพราะงั้นก็เลยยังหาอ่านไม่ได้ข้อมูลที่ผมหามาเนี่ยก็หามาจากการอ่าน manual หรือดูในกันดั้มวิกิหรือดูจากที่คนเขาเล่ากันมาเท่านั้นนะครับผมอ่าประมาณนี้เนอะกับกันดั้มอนิม่าไรส์นะครับอ่าประมาณนี้กับกล่องนะครับซึ่งเท่จริงครับ เท่มากครับโอเคครับทีนี้มาดูกันในส่วนของตัวที่ให้มากันในกล่องก่อนดีกว่าครับแน่นอนครับก็แน่นอนกันดั้มอนิม่าไรส์นะครับผมอ่า Rise Armor หมายเลขหนึ่งครับ Lion Rise Armor หมายเลขสองครับ อ่าถ้าผมจำไม่ผิด Tiger นะครับ Rise Armor หมายเลขสามครับ Wolf แล้วก็ Rise Armor หมายเลขสี่ครับ Bear เองนะครับผมรวมกันครับก็จะครบทีแล้วครับกับ Anima Rize นะครับผมซึ่งต้องบอกว่าเป็นอะไรที่อลังการงานสร้างมากเลยนะครับณจุดๆนี้นะครับผมยอดเยี่ยมจริงๆซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันทีละส่วนดีกว่าครับมาดูตัวหุ่นกันก่อนดีกว่าครับตัว Core Gundam Rise นะครับตัว Core Gundam Rise ครับไล่พูดเนี่ยมันก็คือ เป็น Core Gundam เลยเนอะแต่แค่เปลี่ยนสีเป็นสีแดงแล้วก็เป็นคริสตัลเป็นสีน้ำเงินแล้วก็ส่วนหน้าครับก็คือหุบเขาลงแล้วก็ทำหน้าตาให้ดูเป็นหุ่นยูฉะมากยิ่งขึ้นนะครับกับเปลี่ยน booster ข้างหลังให้กลายเป็น beam whip แบบนี้แทนนะครับจุดต่างจะมีเท่านี้เลยลูกเล่นการประกอบร่างเปลี่ยนร่างครับเหมือนกันหมดนะแล้วก็ในส่วนของ part เนี่ยจริงๆก็คือในกล่องครับก็จะให้ part ของ Core Gundam ธรรมดามาด้วยเพราะฉะนั้นก็จะสามารถต่อเป็น Core Gundam ธรรมดาสีแดงได้เลยนะครับไม่มีปัญหาแต่อย่างใดแบบนี้นะครับซึ่งถามว่าสีสวยไหมสีสวยดีนะครับอันนี้เนี่ยยอดเยี่ยมเลย แล้วก็มาดูตัวเพื่อนของเขากันดีกว่าครับวางดีๆก่อนโอเคก่อนอื่นครับผม แขนซ้ายครับผู้มีพลังของสิงโตเจ้าป่านะครับกับ เลโอนะครับผมซึ่งเป็นเบอร์หนึ่งครับจริงสติกเกอร์ตรงนี้เนี่ยน่าเสียดายครับคือจริงสติกเกอร์สวยมากนะครับแต่พอปิดลงไปแล้วเนี่ยมันมองเห็นได้ไม่ชัดเนอะแต่อันนี้ก็จะเป็นเลโอนะครับซึ่งทำหน้าที่แปลงร่างเป็นแขนซ้ายของหุ่นนะครับอ่า แล้วก็ต่อไปครับแขนขวาครับไทเกอร์นะครับผมไทเกอร์เนอะถ้าผมจำไม่ผิดนะใช่ครับไทเกอร์นะครับเสือนั่นเองซึ่งเจ้านี้ครับก็จะเป็นพลังของแขนขวาของหุ่นนะครับซึ่งแน่นอนว่าสภาพมันจะก็คือเหมือนเลโอทุกอย่างนะครับผมแล้วก็นี่ครับ คนที่สามนะครับเอ้ยไม่นี่คนที่สี่นะครับวูฟนี่นะครับผมอ่าซึ่งเป็นเจ้าแห่งความเร็วนะครับที่แปลงร่างเป็นขาขวานะครับแล้วก็นี่ครับก็จะเป็นคนที่สามนะครับแสดงว่าตอนแรกผมพูดผิดเนอะแบร์นะครับเป็นคนที่สามซึ่งเป็นเจ้าแห่งพลังนะครับผมที่แปลงร่างเป็นขาซ้ายนะครับสี่คนนี้ครับรวมกับ Anima Rize ครับเอ้ยไม่ใช่รวมกับ Core Gundam Rise ครับก็จะกลายเป็น Anima Rize นะครับผมที่เป็นหุ่นรวมพลังสรรพสัตว์ทั้งสี่ตัวเข้าด้วยกันนะครับซึ่งพูดแบบนี้เนี่ยดูยังไงมันก็หุ่นเซนไตชัดๆเลยนะครับรวมพลังสรรพสัตว์เนี่ยครับโอเคครับทีนี้ แน่นอนครับมันเท่มากเลยส่วนเรื่องอาวุธครับของ Anima ของ Core Gundam Rise นะครับก็จะสามารถดึงออกมาได้ครับตรงนี้ชึบอ่าแบบนี้นะครับซึ่งก็จะเป็น beam whip นะครับโดยที่จะมี beam มาให้สองแบบครับแบบแรกคือ saber ธรรมดาครับที่ค่อนข้างยาวเลยนะอันนี้เป็น saber ธรรมดาที่ยาวมากนะครับต้องว่าสวยมากๆเลยแล้วก็อีกอันนึงที่ให้มานะครับจะเป็น saber แบบสลับเป็น beam whip นะครับเดี๋ยวผมหยิบแป๊บหนึ่ง อ่าแบบนี้นะครับซึ่งจะอยู่ในรูปแบบของอาวุธโค้งนะครับโดยที่ใน manual เนี่ยบอกมาว่า Rise เนี่ยครับจะใช้ตัว beam whip ตัวนี้เนี่ยในการสั่งงานของ Anima ทั้งสี่ตัวเพื่อให้สามารถใช้งานได้นะครับคือใช้สู้ใช้ป้องกันอะไรแบบนี้นะครับ Rise จะเป็นคนสั่งงานทั้งหมดนะครับรวมถึงใช้ในการประกอบร่างด้วยนะครับให้กลายเป็น Anima Rize นะครับผมอ่าแบบนี้นะครับอืม ซึ่งในกล่องเนี่ยหลักๆ part หลัก ห้า อย่างก็จะมีเท่านี้นะครับ แต่ถามว่าในกล่องมีอะไรอีกครับ ในกล่องต้องบอกว่าให้ของมาเยอะมากนะครับ อย่างแรกเลยให้นี่มาครับ ก็คือตัวยาสลับติดเกราะนะครับ พูดง่ายๆคือเกราะ Anima Rize เนี่ยก็สามารถติดเข้าไปได้ด้วย แต่ผมลองแล้วล่ะมันไม่สวยเลยนะครับ รวมถึงยังไม่สามารถติดเขาได้ด้วยนะครับผมอ่าแบบนี้นะ แล้วก็ให้นี่มาครับในส่วนของโล่นะครับสีแดง ซึ่งแน่นอนว่าเพราะงั้นเนี่ยเราก็สามารถนำตัวไรส์เนี่ยครับไปติดเข้ากับ Earth Tree ไปติดอะไรก็ได้ที่ต้องใช้โล่นะครับ อันนี้สามารถทำได้หมดเลยอิสระมากๆนะครับ แล้วก็ part การประกอบร่างอื่นๆนะครับ แต่ที่เด็ดที่สุดในกล่องนี้ครับคือเจ้าสิ่งนี้ครับ เจ้านี่คือ part สำหรับประกอบนะครับให้กลายเป็น Earth ทรี หรือ มา โฟร์ หรือ วี ทู ก็ได้นะครับ เนื่องจากทุกอย่างเนี่ยใช้เกราะเดียวกัน มันคือเกราะของคอกันดั้มครับ แต่เป็นแบบเคลียร์ใสครับ ซึ่งสวยมากนะครับ อันนี้ก็คือบาง part เนี่ยเราตัดออกมาประกบได้เลย แต่บาง part ครับ เช่น part แขนหรือ part ขาเนี่ยครับ อาจจะต้องใช้ชิ้นส่วนเพิ่มด้วยนะครับ ซึ่งยังไงเนี่ยถ้าเกิดผมสามารถทำได้ครับ เราจะติด part ใส่ตรงนี้ให้ดูแน่นอนนะครับ เนื่องจากว่ามันสวยมากครับ แล้วก็ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะน่าเก็บจริงๆนะครับ ตัวสายแบบเนี้ยยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ โอเคครับผม อ่ะแบบนี้เนอะทีนี้ก่อนจะประกอบร่างกัน เรามาดูส่วนของ story กันก่อนดีกว่าครับ เพราะหลายๆคนเนี่ยไม่ไม่รู้จักกันเนอะก็คือเอาตาม manual เลยกันนะครับ เจ้านี่คือ Rize นะครับ ตัวเอกของเรื่อง ซึ่งเป็น L Driver คนที่ แปดสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็เผอิญว่าแกไปเห็น Earth ทรี ของฮิโรโตะพอดีแล้วก็ชอบนะครับ พอชอบเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ให้คนทำให้ครับ คนที่ทำให้ชื่อว่าเทสึนะครับ ซึ่งลุงเทสึคนนี้เนี่ยเป็นคนที่มีกันดั้มที่ผมชอบมากๆด้วยครับ แต่ไม่แน่ใจนะครับว่าตัวนั้นbandai จะออกมาให้ไหม แต่ถ้าออกมาครับเราจะรีวิวหุ่นของลุงเทสึคนนี้แน่นอนนะครับ ซึ่งลุงเทสึครับก็สร้างเป็นคอกันดั้มไรส์ให้นะครับผมเป็นตัวนี้เนาะ ทีนี้ครับ เนื่องจากไรส์เนี่ยเป็นคนที่ชอบคอกันดั้มมากๆ ใช่ไหมครับ พวกเอลไดเวอร์เนี่ยเวลาอยู่ในโลกจริงครับก็จะมีหุ่นเนื้อแบบโมบิลดอร์นะครับ แต่ว่าไรส์ครับไม่ได้ใช้สิ่งนั้นไรส์ครับใช้คอกันดั้มไรส์นะครับเป็นตัวแทนของตัวเองในโลกจริงครับ ซึ่งต้องบอกว่า ยอดเยี่ยมมากครับณจุดนี้ไรส์เป็นคนที่รสนิยมดีมากๆนะครับผมอ่าแบบนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือประกอบร่างเป็นกันดั้มอนิมาไรส์ได้นะครับ ซึ่งกันดั้มอนิมาไรส์ครับก็เป็นหุ่นที่ต้องบอกว่าแข็งแกร่งมากๆนะครับ เนื่องจากมารวมพลังของเหมือนกับรวมหุ่น ห้า ตัวเข้าด้วยกันนะครับ ความแข็งแกร่งก็เลยค่อนข้างจะเหนือกว่ากันดั้มทั่วไปอยู่ แต่เนื่องจากไรส์นะครับยังไม่เก่งมาก นะครับ ก็เลยยังมีแพ้อยู่บ้างแล้วก็ยังไม่ได้ชนะอะไรมากมายนะครับ แต่ล่าสุดก็คือถ้าผมจำไม่ผิดที่เห็นสแกนนะ ก็คือไปแพ้อ่าไทเกอร์วูฟนะครับ เห็นแค่ว่าแพ้นี่แหละไม่รู้สู้ยังไงนะครับ แต่ก็แพ้แหละเนอะแล้วก็ตอนนี้น่าจะเท่าที่อ่านนะครับ คือกลายเป็นลูกศิษย์ของไทเกอร์วูฟไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าแบบนี้เนอะแล้วก็ข้างหลังครับก็จะมีบอกนะครับตึ๊ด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 อ่าตามนี้เนอะ โอเค ประมาณนี้ครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับ เพราะงั้นถึงเวลาเรียบร้อยครับกับการประกอบร่างนะครับ เพราะงั้นก็ลุยเลยดีกว่าครับ Core Docking Change Anima Rize โอเค ก่อนอื่นครับวิธีการประกอบร่างนะครับ ก็แยกชิ้นส่วนออกก่อนชึบทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้แปลงร่างตามปกตินะครับ แล้วก็ แยกแขนออกแยกมือออกนะครับชึบแบบนี้ นะครับซึ่งในเรื่องเนี่ยไรจะบินขึ้นไปนะครับและชุดเกราะจะเข้ามาติดตามนะครับอ่ะทีนี้มาประกอบกันเลยดีกว่าอ้อเดี๋ยวลืมไปชิ้นหนึ่งนะครับก็ในส่วนของตัวนี้เนาะ ชึบตัวดาบนะครับต้องหันขึ้นด้วยอ่าอย่างแรกสุดครับ ประกอบก่อนนะครับแน่นอนเบอร์สามครับหมี ชึ้งเท่านี้นะครับขาก็เสร็จสมบูรณ์นะครับแล้วก็เบอร์สี่ครับวูฟ ใส่เข้าไปครับ ใส่ไม่เข้าแป๊บหนึ่งนะครับ เอ่อ ผมใส่วูฟไม่เข้านะครับ ไม่รู้เกิดปัญหาอะไรขึ้นเอ้ย เอ๊ะทำไมใส่ไม่เข้าโอเคใส่เข้าเรียบร้อยนะครับวูฟนะครับผมอ่าแบบนี้เนอะทีนี้ถัดไปครับสิ่งที่ตามมาก็คือเกาะในส่วนตรงนี้นะซึ่งผมซ่อนมันไว้ตรงนี้นะครับก็มาใส่ได้เลยชึบซึ่งในเรื่องนี้ผมไม่รู้นะครับว่าไรเรียกเกาะมายังไงอาจจะแบบ materialization มาหรอหรือว่าแบบเรียกมายังไงอันนี้ผมไม่สามารถตอบได้นะครับเนื่องจากว่าไม่ได้อ่านนะครับผม ใส่แบบนี้ชึบสองข้างนะครับเรียบร้อยแล้วก็เกาะหลังครับไอ้ไม่ใช่เกาะตรงเอวด้านหลังใส่เข้าไป ชึบแบบนี้นะครับฟิ้งเรียบร้อยนะครับถัดไปครับส่วนของแขนครับแล้วก็จะจับอ่าไม่ไม่ใช่เลโอไม่ได้เลโอเบอร์หนึ่งต้องต้องคนสุดท้ายเนอะเอาไทเกอร์ก่อนนะครับไทเกอร์บินมาฟึบแล้วก็ย้ายชิ้นส่วนออกชิ่งแบบนี้นะครับส่วนนี้จะเป็นส่วนหมัดนะครับก็คือใส่เข้าไปได้เลยอ่าโดยที่อันนี้เนี่ยจะติดหมัดเรียบร้อยแล้วนะครับจะเป็นเกาะอนิมาไรส์เนอะแล้วก็ต่อไปส่วน ไหล่ครับใส่เข้าไปชึบแบบนี้ซึ่งไหล่ค่อนข้างแน่นนะครับจากนั้นก็ส่วนเกาะอกนะครับดึงออกชึบแบบนี้แล้วก็ประกบเข้าไปซึ่งเกาะอกตรงนี้เขาต้องบอกว่าเป็นส่วนที่ต่างจากของฮิโรโตะเนี่ยเนื่องจากว่าเดี๋ยวพอใส่เข้าไปเราจะเห็นเลยนะครับ เกาะนี้เนี่ยจะกันแค่ในส่วนของด้านล่างเท่านั้น นะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันติดได้ง่ายกว่าของฮิโรโตะเยอะเลยนะครับ อ่าแบบนี้นะครับเรียบร้อยเสร็จปุ๊บก็ประกบตรงนี้เข้าไปชึบ นะครับอ่าแบบนี้แล้วก็กดให้แน่นทีนี้ฝั่งหนึ่งครับทำเหมือนกันครับเลโอ ดึงออกมานะครับใส่เข้าไปชิง แบบนี้นะครับแล้วก็ใส่ไหล่ ชึบแบบนี้นะครับแล้วก็ดึงออกมาจากนั้นก็ พัดกระอกดึงออกแบบนี้แล้วก็ใส่ เข้าไป นะครับ อ่าแล้วก็ประกบปิด แบบนี้นะครับอ่าเท่านี้ก็เป็นการติดต่อเป็นรูปติดเกาะแบบเป็นรูปเป็นร่างนะครับจากนั้นหันหลังนะครับเราจะนำ part โล่ตรงนี้เอ้ย part ปีกนะครับใส่เข้าไปฟิ้งแบบนี้นะครับตรงนี้จะเป็นหางเนอะและสุดท้ายครับก็คือในส่วนของเกราะหัวนะครับก็จะถูกเสกขึ้นมาเลยนะครับตามรูปแบบของหุ่นเซนไตเนอะชึบ เท่านี้ครับก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับ กันดั้มอนิมาไรส์นะครับผมร่างติดเกราะของคอกันดั้มไรส์นั่นเองซึ่งต้องบอกว่าเป็นร่างที่เท่มากนะครับอันนี้คือเท่สุดเลยครับเกราะโทนสีขาวเหลืองนะครับอันนี้คือต้องบอกว่าแล้วก็ดีไซน์ต่างๆครับมันคือหุ่นยูฉะเลยอ่ะมันไม่ใช่กันดั้มแล้วครับตัวเนี้ยมันเป็นแนวแบบ super robot หรือแบบหุ่นผู้กล้านักรบอะไรแบบนั้นเลยครับคือมันเท่มากมันเท่จริงครับตัวนี้เนี่ยแล้วก็แบบ คือชิ้นส่วนนะครับมันเหมือนกับได้รับการพัฒนาขึ้นมากกว่าตอนเป็นคอกันดั้มนะครับเพราะฉะนั้นชิ้นส่วนต่างๆก็เลยแน่นติดง่ายขึ้นนะครับแล้วก็เหมือนกับไม่ได้หลุดง่ายแบบแต่ก่อนนะครับอันนี้คือสุดยอดเลยนะครับอย่างไรตรงนี้แน่นมากจะต่างของตัว Jupiter เต็มที่เลยนะครับเพราะของ Jupiter ตอนนั้นเนี่ยที่ผมต่อคือมันหลุดง่ายนะครับผมอ่าแบบนี้ครับส่วนเรื่องของอาวุธครับในร่างของอนิมาไรจะมีอาวุธสามอย่างครับอย่างแรกสุดครับดึง part ข้างหลังตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็มาต่อกับปืนนะครับชึบ ก็จะกลายเป็นปืน beam rifle นะครับซึ่งอันนี้เป็น beam rifle ที่ไม่ผมไม่ได้เขียนไว้บอกไว้นะครับว่าต่างจากปกติยังไงมั่งรู้แค่ว่ามันเป็น beam rifle ที่เท่มากนะครับผมอันนี้เนี่ยแล้วก็หน้าตาเหมือนเป็นนกด้วยนะครับอ่าแบบนี้เนอะอาวุธอย่างที่สองครับก็คือตรงนี้เป็นสิงโตใช่ไหมครับเราดึงตรงนี้ออกมาครับชึบอ่าเอามาประกบเข้าด้วยกันครับแบบนี้ก็จะกลายเป็นโล่นะครับผมซึ่งโล่นี้เป็นโล่แผงคอสิงโตครับโดยที่ต้องบอกว่าใน manual เขียนเลยครับว่าโล่นี้เนี่ยเป็นโล่ที่พลังป้องกันสูงมากกว่ากันดั้มปกติเยอะมากๆเลยนะครับอันนี้ก็แปลว่าไรส์เนี่ยสุดยอดเลยอ่า นะครับผมอ๋อผมลืมไปจุดหนึ่งบางคนสังเกตเห็นแล้วแหละคือตามเกราะของไรส์ตรงนี้จะมีรูอยู่นะครับซึ่งรูตรงนี้บางคนอาจจะนึกว่าเอ้ยพี่มันจะแบบอัปเกรดร่างหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะครับรูตรงนี้เป็นรูสำหรับการติดจอยส์เพิ่มนะครับไว้ให้เวลาแบบเอาพวกนี้ยึดกับฐาน display ได้นะครับผมเพราะ Anima Rize เนี่ยเกราะเขามีชีวิตเนอะแล้วก็อาวุธสุดท้ายครับก็คือหนึ่งตรงนี้ออกมาครับ ใส่เข้าไปชึบ อ่ะแขนหลุดแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคใส่กลับเข้าไปอันนี้ครับก็จะเป็น beam whip นะครับซึ่งเป็นอาวุธพิเศษประจำตัวของ Anima Rize อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับโดยที่ Beam Whip ตอนนี้เนี่ยก็สามารถใช้เป็น Beam Saber ใช้โจมตีระยะใกล้โจมตีระยะกลางได้นะครับแล้วก็ใช้ Beam Rifle เนี่ยโจมตีระยะไกลนะครับผมพูดง่ายๆคือ Anima Rize ตัวนี้เป็นหุ่นที่ต้องบอกว่าครบเครื่องจริงนะครับคือสู้ได้ครบวงจรเลยใกล้ไกลกลางนะครับอันนี้คือเป็นหุ่นที่ยอดเยี่ยมมากๆรวมถึงมีพลังของสรรพสัตว์สี่ตัวด้วยนะครับพลังของสิงโตของหมาป่าของหมีแล้วของเสือนะครับเพราะงั้นเนี่ยผมคิดว่า Anima Rize เนี่ยไม่น่าธรรมดาเลยนะครับผมน่าสุดยอดมากๆอืม แบบนี้นะครับแต่ที่นี่ครับยังไม่จบครับเนื่องจากตามเนื้อเรื่องล่าสุดนะครับไรส์ของเราเนี่ยเป็น Driver Rank C เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะตามมากับ Driver Rank C ครับก็คือท่าไม้ตายนั่นเองนะครับผมอ่าซึ่งท่าไม้ตายของ Anima Rize ครับต้องว่าเป็นท่าไม้ตายที่เท่และก็อลังการมากๆนะครับท่าไม้ตายท่านั้นครับก่อนอื่นเวลาใช้เนี่ยเราจะต้องเก็บอาวุธทั้งหมดก่อนนะครับแล้วก็ชาร์จพลังนะครับไปที่สัญลักษณ์ทั้งสี่นะครับตามตัวก็คือพลังของสิงโตของเสือของหมีและของหมาป่านะครับชาร์จพลังไว้ด้วยกันครับและสุดท้ายครับก็ จะปล่อยเป็นคลื่นนะครับสรรพสัตว์สี่ตัวออกไปครับท่านี้ครับมีชื่อท่าว่า Anima Rampage ซึ่งเป็นท่าที่จะปล่อยพลังของสิ่งสรรพสัตว์ทั้งหมดสี่ตัวออกไปทำลายศัตรูนะครับเป็นท่าที่บอกว่าซุปเปอร์มากๆแล้วก็เท่มากๆด้วยครับกับท่า Anima Rampage ตรงนี้นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าสุดยอดมากครับผมอยากจะเห็นมากว่าถ้าเกิดไรส์ของเราเนี่ยมีบทในอนิเมะเพิ่มนะครับแล้วออกมาสู้แบบจริงๆจังๆไม่ใช่แบบตอนจบที่ออกมายิงแค่ สองสาม นัดใช่ไหมครับคือมาสู้จริงๆเลยมาใช้ท่าไม้ตายมาดูจริงๆเลยครับมันจะออกมาเท่ขนาดไหนครับกับเจ้า Anima Rize ตัวนี้นะครับ เพราะจริงๆก็คือแค่โมกับภาพนิ่งเนี่ยครับก็เป็นอะไรที่เท่มากๆแล้วนะครับผมกับ Anima Rize ตัวนี้ครับอ่าและนี่นะครับก็คือรีวิวประจำวันนี้ครับกับ Gundam Anima Rize นะครับหุ่นประจำตัวของ Rize พระเอกจากภาค Gundam Build Driver Rize นะครับผมซึ่งบอกว่าเป็นตัวที่ผมชอบมากๆแล้วก็เท่มากๆด้วยนะครับซึ่งถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้ครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วยที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย